วันนี้ก็จะมานำเสนอ สูตรสมุนไพรครับไล่แมลงไล่เพลี้ย ที่จะมาเกาะกินใบพืช ทำให้ พืชหยุดการเจริญเติบโต โดยมีสูตรหลักๆครับ 1. ใช้เหล้าขาวครับ 2. น้ำส้ม สายชู 5% นะครับ อย่าให้เข้มข้นเกินกว่า 5% ครับก็จะทำให้ความเป็นกรดมากที่มีมาก ไปทำลายพืชใบพืชให้เหลืองได้ครับ 3. กากน้ำตาลครับ เราจะใช้เหล้าขาวนี่ครับ1แก้วหรือประมาณ100 ซีซีครับ แล้วเทใส่ แก้วใหญ่ครับเพื่อผสมกัน หรือจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อให้ความเข้มข้นมากขึ้นแต่ผมจะใช้แก้วเดียวก่อนครับ และตามด้วยครับน้ำส้ม 5% นะครับ ครึ่งแก้วครับ บีบลงไปประมาณครึ่งแก้วหรือ50 ซีซี เพื่อเอามาผสม กับเหล้า ขาว100 ซีซีครับ เทและใส่รวมกันนะครับ ตามด้วยนี่ครับ กากน้ำตาล50 ซีซีเช่นเดียวกันครับ เทใส่รวมกันเลยนะครับ เราก็ใช้น้ำ มาล้างในแก้วก่อนก็ได้ครับ สักหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ น้ำกากน้ำตาลละลาย ให้หมดแก้วครับ ไม่งั้นจะกองก้น แล้วก็นำมาเทใส่แก้วใหญ่ แล้วทำการคนให้เข้ากันครับ3ส่วนนี้ และอีกหนึ่งสูตรครับ เราจะใช้ จุลินทรีย์น้ำมะพร้าว ที่ผมเคยทำไว้ครับ นำมาใส่ รวมกัน เพราะจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวจะมีประโยชน์มากครับ ที่จะบำรุงพืช หรือช่วย ในการกำจัดเชื้อโรคในพืชได้อีกด้วย นี่ครับจุลินทรีย์น้ำมะพร้าว ที่ผมเคยหมัก และใช้ในคลิปที่เคยลงไป หลายวัน ที่ผ่านมา อันนี้ได้ใช้ไปเยอะแล้วครับ ใช้ราดรดทางดินก็ได้ประโยชน์สารพัดครับจุลินทรีย์น้ำมะพร้าว มีธาตุอาหาร ทั้งไนโตรเจน โพแทสเซียมโปรตีนต่างๆวิตามินครบครับ ใช้ไปราดรดโคนต้นไม้ได้อันนี้เราจะเอามาผสม กับ สูตรไล่แมลงครับ เราก็จะเปิดฝานะครับ จะมีแก๊สนิดนึงครับ จะใช้ประมาณ 50 ซีซีเช่นเดียวกันครับ จุลินทรีย์น้ำมะพร้าว ใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณ 50 ซีซี ครึ่งแก้วนะครับ เสียดายครับเหลือน้อยยังไม่ได้หมักต่อครับ จุลินทรีย์น้ำมะพร้าว หอมมากครับ ใส่เทลงไปเลย แล้วทำการคนอีกครั้งครับให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมนี้ครับ เมื่อเข้ากันแล้วใส่ขวด ทิ้งไว้1คืน ส่วนอันนี้เป็นขวดที่ผมหมักไว้1คืนครับ หมักไว้1คืน ก็จะทำการมา ใช้ราดรดต้นไม้ที่มีแมลง หรือเพลี้ยต่างๆรบกวน สูตรที่ใช้ก็จะประมาณ 2 ช้อน โต๊ะ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับใส่ ถังฉีดยาหรือ อันนี้ผมจะใช้ บัวรดน้ำนะครับ กะประมาณ 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ผมจะใส่แบบนี้เลยครับ กะเอาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 3-4 ช้อนก็ได้ครับ ถ้าเราจะใช้ให้เยอะหน่อย ก็ได้เหมือนกัน 3-4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตร แล้วจะทำการคนให้เข้ากันนะครับ เราจะคนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วจะนำไปราดรดต้นไม้ครับ อันนี้ครับแมลงรบกวน มะเขือพวงเป็นรู เป็นรูครับแมลงรบกวน จะราดรดไปให้ทั่วเลยครับ ราดรดให้เปียกให้ทั่ว นี่ครับ สูตรนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ ราดรดได้หมดครับ ครับก็ฝากไว้ครับสำหรับน้ำยาไล่แมลงสูตรหาเองได้ไม่ยาก 3-4 อย่าง มีเหล้าขาว 2 น้ำส้ม 5% 3 กากน้ำตาล และจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวครับ ที่เคยใช้ในหลายๆวันก่อนครับ ผสมรวมกัน ครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันมาตลอด ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ